ท่านผู้ชมครับ เวลาที่เราเดินผ่านชุมชนแออัดนะครับ หรือเมื่อก่อนนี้เรียกกันว่าสลัม ความรู้สึกคล้ายๆกันครับ ก็คือว่าเป็นสถานที่สกปรกรกรุงรัง และก็ทำลายทัศนียภาพที่สวยงาม แต่หารู้ไหมคนในชุมชนแห่งนั้นนะครับ เป็นผู้ที่มีส่วนสำคัญมากในการสร้างที่อยู่อาศัย ตึกสวยๆงามนะครับให้เราได้อยู่กัน หรือแม้กระทั่งอาหารการกินนะครับ ส้มตำรถเข็นผลไม้อร่อยๆนะครับ ข้อมูลปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม พบว่ามีคนด้อยโอกาสที่มีรายได้น้อย อยู่ในชุมชนเมืองแออัด ที่บุกรุกที่สาธารณะ อาศัยอยู่ตามห้องเช่า หรือเป็นคนเร่ร่อนตามเมืองใหญ่ๆ กว่าล้านแปดแสนครัวเรือน มีประชากรประมาณ แปดล้านสองแสนห้าหมื่นคน คิดเป็นร้อยละ สามสิบเจ็ด ของจำนวนคนที่อยู่ในเมืองทั้งหมดทั่วประเทศไทย เดิมการแก้ไขปัญหานิยมที่จะใช้วิธีรื้อย้ายให้ไปอยู่ที่แห่งอื่น ซึ่งก่อให้เกิดความขัดแย้งและใช้ความรุนแรง แต่วันนี้ชาวชุมชนแออัดในเมือง หลายแห่งได้รวมพลังกันสร้างมิติใหม่เพื่อแก้ปัญหาที่อยู่อาศัย เกิดเป็นโครงการบ้านมั่นคง นำร่องให้เห็น สิบ แห่ง เพื่อพิสูจน์ว่าชาวบ้านมีปัญญาร่วมกับหน่วยงานอื่นๆ สร้างกระบวนการในการทำชีวิตสิ่งแวดล้อมของตนเองและสังคมให้ดีขึ้นได้
ปัญหาที่เกิดกับชาวบ้านคือ การไล่รื้อเนี่ยครับแล้วการแก้ไขปัญหาของหน่วยงานรัฐเนี่ยซึ่งมันไม่ตรงจุดกับกับปัญหาที่ชาวบ้านเขาต้องการใช่ไหมครับเขาไปอยู่เนี่ยการใช้จ่ายหรือสิ่งอื่นๆมันก็จะเพิ่มขึ้นตามตามเข้ามาทำให้ปัญหาพวกเขาเนี่ยเขาก็จะจนลงแย่ลงยิ่งฝ่าเดิมนะครับพอเอาพวกเขาไปอยู่ข้างนอกในระดับหนึ่งเขาอยู่ไม่ได้เขาก็หนีกลับมาบุกรุกที่เดิม
ครับ ครับ อืม ครับ
ถามว่าอันนี้มันก็คงไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ที่ยั่งยืนแน่นอนใช่ไหมครับ
ครับ อันหนึ่งที่เห็นเป็นรูปธรรมชัดเจนเกิดขึ้นก็คือว่าภาครัฐพยายามนะครับ ช่วยสร้างแฟลตให้ช่วยสร้างบ้านเอื้ออาทรให้นะครับ ตอนนี้มีบ้านมั่นคง หลักคิดตรงนี้นะครับ อยากจะให้รัฐชาวบ้านเนี่ยเขามี ความหวังหรือมีอนาคตเกี่ยวกับเรื่องที่อยู่อาศัยตั้งไว้ยังไงครับตอนนั้นครับ
พระท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยให้การบ้านกระทรวง นะครับตั้งแต่เดือนตุลาคม ปีที่แล้วเนี่ยว่าให้ไปดูซิว่า พี่น้องประชาชนผู้มีรายได้น้อยหรือคนจนเนี่ยซึ่งไม่มีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเองเนี่ยเราจะแก้ไขยังไง
ครับ อืม ครับ
ทีนี้หน่วยงานที่รับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยตรงซึ่งซึ่งผมกำกับดูแลก็มีอยู่สองหน่วยงาน
ครับ
หนึ่งก็คือการเคหะแห่งชาติซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจ
อ่า ครับ
สองก็คือสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนเป็นองค์การมหาชน
อืม ครับ
ผมก็เชิญทั้งสองหน่วยงานเนี่ยมาคุยร่วมกันเลยก็จะมีกลุ่มที่หนึ่งเนี่ยก็คือกลุ่มซึ่งเขาไม่มีบ้านแต่เขาเช่าเขาอยู่
อืม อืม ครับ
ตรงนี้เราก็ให้ใช้โครงการบ้านเอื้ออาทร
อืม
สามารถจะเข้าถึงสถาบันการเงินของเอกชนหรือของรัฐได้ไม่มีผู้ค้ำไม่มีใครรับรองเงินเดือนเพราะอาชีพอิสระแล้วก็ศักยภาพในการผ่อนชำระเขาประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
คือเงินออมเขา
อืม
อีกคนกลุ่มหนึ่งก็คือเขาเนี่ยไม่มีบ้านบ้านของเขาก็จริงอยู่
อืม
แต่เขาอยู่ในลักษณะที่บุกรุกเราก็ทำให้เกิดสิทธิเช่าในชุมชนซะ
ครับ
เราก็ตั้งชื่อว่าโครงการบ้านมั่นคง
อืม
แล้วก็นำเสนอทั้งโครงการบ้านมั่นคงขอนำร่องก่อนสิบโครงการ
อา
โดยใช้งบประมาณประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบหกล้านบาทแล้วก็เราก็ขอเงินงบประมาณอีกส่วนหนึ่งก็คือยี่สิบล้านเนี่ยเพื่อมาติดตามประเมินผลแล้วก็มาศึกษาว่า
ครับ ครับ
ถ้าสิบโครงการนำร่องเนี่ยมันมีอุปสรรคปัญหาอย่างไรจะแก้ไขอย่างไรเมื่อทำให้เกิดสิทธิในการเช่าซะสักสามสิบปีเนี่ย
ครับ
ความมั่นคงมันเกิดขึ้นแต่ทุกวันนี้สภาพคุณภาพชีวิตไม่ดีอะไรไม่ดีเพราะทุกคนก็ไม่ทราบว่าเมื่อไหร่จะโดนขับไล่โดนฟ้อง
อืมครับ ครับ
หรือไล่เมื่อไหร่ปัญหาก็เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักก็คือว่าเราจะเอาเขามามีส่วนร่วม
ครับ
การบริหารการจัดการต่างๆนะครับ
อืม ท่านรัฐมนตรีบอกว่าโครงการนี้นะครับใช้งบประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้านบาท
ครับ
นำร่องอีกนะครับ ยี่สิบ ล้าน ถ้าบวกไปแล้วเนี่ยก็ต้องโน่น หนึ่งร้อยสี่สิบหก ล้านนะครับ
ครับคือแบ่งอย่างนี้นะฮะในตัวโครงการเนี่ยการอุดหนุนของภาครัฐเนี่ยก็จะเหมือนโครงการบ้านเอื้ออาทรคิดในภาพรวมก่อนว่าสาธารณูปโภคสาธารณูปการรัฐต้องจัดให้เขา
ครับ อืมครับ
ก็โดยที่เอาเงินอุดหนุนส่วนหนึ่งอุดหนุนจ่ายขาดเนี่ยยูนิตละไม่เกิน แปดหมื่น เป็นไปตามระเบียบของการเคหะ
ครับ
ส่วนค่าตัวบ้านที่จะก่อสร้างเนี่ยเขาก็จะมากู้เงินจากกองทุน
อืม ครับ
โดยที่รัฐบาลเองก็อาจจะให้สถาบันการเงินมาช่วยเหลือสู้ว่าต้องสร้างบ้านเป็นเงินหนึ่งร้อยบาทนะครับเฉพาะค่าตัวบ้านหนึ่งร้อยบาทนะครับชาวบ้านก็จะออมทรัพย์ไว้สักสิบบาทเราก็จะให้กู้เก้าสิบบาทในหลักการดอกเบี้ยผ่อนปลนแบบโครงการบ้านเอื้ออาทร
ครับ อืม ครับ อืม พี่สมภพ สิบแห่งที่เอ่ยถึงเมื่อสักครู่นี้นะครับ เราไปเลือกเลือกแต่ละแห่งเนี่ยเราคำนึงถึงอะไรบ้าง
ในแง่ของการเลือกเนี่ยนะฮะตัวสถาบันไม่ได้เป็นคนเลือก แต่เนื่องจากว่าทาง ทางกระบวนการชาวบ้านชุมชนเมืองเนี่ยนะตอนนี้รวมตัวกันทั้งประเทศเนี่ยนะฮะแปดสิบหก เครือข่าย มีสมาชิกอยู่อย่างน้อย สี่ร้อย ชุมชน เริ่มเนี่ยเราก็ชวนเครือข่ายคิดกันว่า ถ้ามีลักษณะโครงการอย่างเงี้ยเขาคิดว่าชุมชนไหนควรจะเป็นชุมชนนำร่อง
อืม ครับ
เพื่อพิสูจน์ความสำเร็จของกระบวนการชาวบ้าน
ครับ
เพราะฉะนั้นในสิบโครงการนำร่องเนี่ยชาวบ้านชาวบ้านเลือก
อืม
ทางทางสถาบันไม่ได้เลือกครับ
อ๋อชาวบ้านเลือกกันเอง
นโยบายที่ที่มอบให้ก็คืออยากจะให้มีความหลากหลาย
ครับ
อย่างเช่นที่ดินเนี่ยรัฐวิสาหกิจไหนก็ตาม
อืม
ซึ่งคุณเป็นเจ้าของที่ดินแล้วคุณเนี่ยไม่ได้ใช้ประโยชน์
ครับ
แล้วคุณก็จะไปฟ้องบุกรุก
อืม
ตรงนี้มันมีปัญหาแน่นอนที่มันแก้ไขไม่สำเร็จก็ตรงจุดนี้นี่จุดเป็นหัวใจหลักสิบโครงการนำร่องเนี่ยรถไฟก็ดีท่าเรือก็ดี
ครับ อืม ครับ
ที่ราชพัสดุก็ดีหรือแม้กระทั่งที่เอกชนก็ดีที่เอกชนเนี่ยถ้าคุณไปฟ้องมันคดีแพ่งนู่นน่ะสองปีสามปีสี่ปีห้าปีกว่าจะจบก็จะเกิดปัญหา
อืม อืมครับ
พอชก็มีเงินรัฐบาลสนับสนุนงบประมาณก็ไปถามซื้อเขาซะ
อืม ครับ
อย่างเช่นเขาอาจจะบุกรุกอยู่ในลักษณะว่าห้าสิบไร่เวลาจะใช้กันจริงๆถ้าเกิดเขาจะขายให้สักสิบไร่หรือห้าไร่แค่นั้นเองนะฮะเราสามารถจัดได้
อืม ครับ อืม
แล้วสี่สิบห้าไร่ หรือสี่สิบไร่ที่เหลือเนี่ยเจ้าของที่ดินสามารถไปทำประโยชน์ผมอยากยกตัวอย่างส่วนตรงนี้มองง่ายๆเพราะตรงนี้เป็นที่ราชพัสดุ
ครับ
ตรงนี้ มีคนอยู่อย่างเงี้ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าประมาณสิบ ยี่สิบ
ครับ
ชุมยี่สิบคนยี่สิบครอบครัวเนี่ย เวลาถ้าเกิดเขารวมตัวเป็นสหกรณ์ถามว่าที่แปลงนี้เป็นที่ราชพัสดุ
อืม ครับ
ถ้าเขาไม่รวมกันเป็นสหกรณ์แล้วถามว่าเวลาจะไปขอเช่ากับกรมธนารักษ์เนี่ย คุณจะแยกเช่าทีละสัญญาสัญญาหรือยังไงมันคงไม่ใช่ฮะไม่งั้นมันแก้ปัญหาไม่จบ
อืม ครับ
ทุกคนก็รวมกันหมดเช่าทั้งแปลงเลยแล้วเขาก็จะแบ่งบริหารกันเอง
อืม อืม
คนที่เป็นห่วงกันมากสิ่งหนึ่งก็คือมักจะถามผมว่าแล้วนโยบายอย่างนี้เนี่ยไม่กลัวเหรือว่าจะมีคนอื่นเขามาบุกรุก
อืมครับ
ผมบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายไม่มีใครอยากจะมาบุกรุกหรอก บุกรุกแล้วก็ไม่ได้โฉนดที่ดินเขาต้องการความมั่นคงที่อยู่อาศัย
ครับ ครับ
ต่อไปยังมองว่าในสิบโครงการนำร่องเนี่ย มันก็จะเป็นตัวอย่างแห่งความสำเร็จ
อืมครับ
นะครับแต่ละชุมชนก็จะเป็นวิทยากรของเรา
อืม
ต่อไปที่จะไปขยายเป็นภาคี
เอายกตัวอย่างสักโครงการหนึ่งเนี่ยที่เขาทำสำเร็จขึ้นมาแล้วนะครับ
ผมก็คงจะยกที่ลำนุ่นนะครับเขาก็ได้รวมตัวกันได้จัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์และได้ไปต่อรองกับเจ้าของที่แล้วก็ซื้อที่ขึ้นมาพอตอนนั้นเขาก็เข้าสู่ช่วงไอ้โครงการบ้านมั่นคง
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งเขาจะได้งบสาธารณูปโภคเนี่ยมาดูแลสาธารณูปโภคเขา นะครับแต่ฝ่าที่เขาจะได้งบประมาณตัวนี้จะต้องมีขบวนการจัดทำมีการประชุมมีการวางแผนร่วมกัน
ครับ
ใช้เวลาประมาณสามเดือนนะครับเพื่อจะเพื่อจะมาของงบประมาณจากพอช
อืม อืมครับอ่า
นะครับ สิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้เขาให้พวกเขาเห็นได้ว่าพวกเขาจะต้องหวงแหนชุมชนเขา
ครับ
แล้วเขาจะต้องพัฒนาชุมชนเขาให้ให้ยั่งยืน
อืม ครับ
และพวกเขาจะต้องดูว่าถ้าถ้าจากไอ้เรื่องบ้านมั่นคงและ แล้วเรื่องอาชีพพวกเขานะครับเขาก็จะต้องมาช่วยกันดูแล
อืม ถ้าสมมติว่าค้นพบว่าชุมชนนี้แหละครับต้องการความมั่นคงที่อยู่อาศัยนะครับ
ครับ
มีทุกอย่างศักยภาพพร้อมแล้วนะครับทางพอชนะครับพี่สมภพครับการเข้าไปดูแลตรงนี้นะครับเราเราดำเนินการยังไงครับ
ครับ
คุณสมชายนี่เป็นตัวแทนเครือข่ายสิ่งแวดล้อมคูคลองนี่
ครับ
ช่วยประสานงานอยู่ประมาณห้าสิบชุมชน
อืมครับ
ในเมืองต่างๆก็จะเหมือนกันผมคิดว่า ประเด็นคือว่าพอได้ปุ๊บเนี่ยชาวบ้านก็ต้องมาหารือกัน
อืมครับ
ว่าถือว่ายังไม่มีกลุ่มออมทรัพย์พี่สุพรรณีก็จะไปอ้าวมาชวนกันดูซิว่าจะทำออมทรัพย์อะไรดีขอคนละห้าสิบบาทได้ไหมครับต่อเดือนชาวบ้านโอ้โหห้าสิบบาทต่อเดือนลำบากนะ
อืม อืม
ว่าคุณรอมก็บอกนั้นไม่ต้องออมรายเดือนออมรายวันได้ไหมขอส่งเดือนละสิบวันละสิบบาทได้ไหม
ครับ อืม
ปรากฏว่าวันละสิบบาทในเดือนละสามร้อยนะครับส่งได้กระทรวงสถาบันเนี่ยมีหน้าที่เอ้าถึงจังหวะนี้แล้วจะทำเรื่องออมทรัพย์รายวันไปเป็นเรื่องกองทุนไหม
อืมครับ ครับ
จากกองทุนจะไปเป็นเรื่องสหกรณ์เมื่อไหร่ถ้าทำเรื่องบ้านพร้อมที่จะทำเรื่องบ้านเอ้าคุณสมชายไปช่วยดูที่ว่าท่อระบายน้ำจะวางยังไง
ครับ อืม
จะใช้สินจะใช้เงินเท่าไหร่ตอนนี้ชาวบ้านจะช่วยกันคิดทั้งหมดเลย
อืมครับ
เราจะใช้สินเชื่อถ้าใช้สินเชื่อเอาต้องชาวบ้านคุณนุนอ้อมคุณสุพรรณีต้องไปช่วยดูเองนะว่า เงินพี่เนี่ยออมมาได้สามร้อยบาทต่อเดือนนะถ้าจะสร้างบ้านใหญ่ๆเหมือนกับบ้านอื่นเนี่ยนะ
ครับ
สองแสนสามแสนเนี่ยมีเงินส่งไหมเอาต้องเขาก็แลกเปลี่ยนกัน
อืม ครับ
แลกเปลี่ยนไม่พอพูดกันเถียงไม่พอพาไปดูงานอีกอย่างเช่นผังเนี่ยนะที่เราเห็นนี่คือผังของลำนุ่น
อืม
ชุมชนลำนุ่นนี่อยู่กันมายี่สิบปี
ครับ
โครงสร้างทางสังคมมีแล้ว
ครับ
ป้าจันรู้จักธวัชชัยยังไง
อืม
ธวัชชัยรู้จักน้องคนนี้วัดเป็นยังไงนี่เป็นโครงสร้างของสังคมไทยเราที่รู้จักกันอยู่แล้ว
อืมครับ
ถ้าเราบอกว่ารื้อชุมชนลำนุ่นนี้ออกไปปึ้งเขาต้องไปสร้างสังคมใหม่ทันทีเลย
อืมครับ
แต่ถ้าเราบอกเราบอกว่าชุมชนนี้มันไม่ดีมันไม่เป็นระเบียบ ทำให้เป็นระเบียบซะ
ครับ
บุกรุกผิดกฎหมายทำให้ถูกกฎหมายซะ
อืม
สถาปนิกชุมชนที่ทางสถาบันร่วมกับประมาณสิบสามสถาบันคณะสถาปัตย์มาร่วมกันบอกว่าถ้า
อืม
ชุมชนอยู่ในเขตอยู่ในภูมิภาคไหน
ครับ
สถาบันการศึกษานั้นจะใช้วิชาสถาปนิกเนี่ยไปช่วยออกแบบ
การมองปัญหาเรื่องโครงการบ้านมั่นคงอย่ามองทีละหลังว่าแบบบ้านมันต้องเหมือนกัน
อืม
บ้านที่เขาอยู่เนี่ยมันมีวัสดุอุปกรณ์ของเขาอยู่แล้ว แต่บางส่วนเนี่ยมันก็อาจจะเก่ามากก็ต้องซื้อเปลี่ยน
อืม ครับ
แต่ตามกรอบที่เขามีเงินออมแล้วเขาจะกู้ได้เท่าไหร่บางคนมักจะมองว่า ติดพรบจัดสรรติดระเบียบอะไรต่างๆอย่าเพิ่งไปมองตรงนั้น
อืม อืมครับ
มองว่าถ้าเราไม่แก้อย่างนี้ในอดีตมันแก้ได้ไหม
อืมครับ
ตรงนี้ชัดที่สุดเนี่ยนี่อยุธยาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับที่
นี่นะฮะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยสภาพเก่าเป็นอย่างนี้
อ๋อ อ๋อผมไปดูมาแล้วครับอยุธยานี่นะครับอืมอืม
นะฮะ อ่าใช่ไหมฮะ แล้วแล้วเนี่ยเรื่องเป็นอย่างเงี้ยพอทำใหม่เสร็จตรงกลางเป็นสนามกีฬาเลยด้วยจัดงานอะไรได้ด้วยนี่ฮะมันทำได้ฮะ
ครับ อืมผมอยากถามพี่บุญอ้อมนะครับที่ติดตามเรื่องสินเชื่ออยู่นี่นะครับชาวบ้านคิดว่าทำประสบความสำเร็จหรือเปล่าครับเกี่ยวกับเรื่องบริหารจัดการเรื่องการเงินนี่ครับ
เราก็จะให้เขาเริ่มออมจาก รายวันนะคะ
ครับ
สิบบาทยี่สิบบาทนี้ทุกคนมีส่ง
อืม
แล้วมันจะไปสู่ขบวนเรื่องของสินเชื่อยังไงมีการเตรียมตัวให้เขาเข้าใจเป็นระบบอะค่ะ
ครับ
แล้วก็เขามีส่วนร่วม
เราสนับสนุนเรื่องงบสาธารณูปโภคแต่เงินเงินก่อสร้างบ้านเนี่ย เป็นเงินกู้
ครับ
ที่ชาวบ้านจะต้องพัฒนากระบวนการกลุ่มออมทรัพย์ตัวเองไปเรื่อยๆ
อืม
นั่นหมายถึงว่าถ้าทำกลุ่มออมทรัพย์รายวันเนี่ยไอความเคลื่อนไหวขององค์กรชุมชนก็จะมีการเคลื่อนไหวทุกวัน เมื่อต้องมีส่งเงินมาที่เครือข่ายเครือข่ายก็จะมีการจัดประชุมกันทุกเดือน
อืมครับ
เราคือเราไม่ได้โยงเราไม่ได้สร้างบ้านเสร็จพอสร้างบ้านเสร็จแล้วทุกคนต่างคนต่างอยู่เนี่ยอย่างตอนนี้เครือข่ายที่ทำนี่มีกองทุนสวัสดิการผู้สูงอายุของตัวเอง
อ๋อ ครับ อืม
ก็ทุกเดือนที่มาส่งเงินก็มาคุยกันด้วยว่า ผู้สูงอายุชุมชนไหนบ้าง ที่ที่ต้องการได้รับการช่วยเหลือเขาก็มาช่วยกันพิจารณา
ครับ อืม
เขาไม่ได้แยกจากเรื่องบ้านโดดๆแต่เวลาชาวบ้านสัมพันธ์กันสัมพันธ์ทั้งเรื่องบ้าน
อืม ครับ
สัมพันธ์เรื่องอาชีพสัมพันธ์เรื่องเด็กสัมพันธ์เรื่องผู้สูงอายุเพราะนั้นสร้างบ้านเสร็จแล้วถามว่า
อ๋อครับ อืม
จะหายไปเหมือนชุมชนเมืองเหมือนคอนโดทั่วไปไหมไม่เพราะว่าเขาสัมพันธ์กันในหลายเรื่องมากกว่าเรื่องบ้าน
ไม่หายนะครับอืม ครับ
แล้วในส่วนของ นโยบายของกระทรวงว่านี่คือว่าหนึ่งชุมชนโครงการบ้านมั่นคง
ครับ
นะครับในชุมชนจะหามาหนึ่งคนว่าเป็นเครือข่ายของกระทรวง
อืม
ในชุมชนนี้มีคนแก่คนชราไหมมีเด็กจรจัดไหมมีเด็กเร่ร่อนไหมมีปัญหาเรื่องยาเสพติดไหมเราจะต้องให้ชุมชนเหล่านี้มีตัวแทนของกระทรวงเฝ้าระวังสังคม
ครับ อืม ครับ กระบวนการของชาวบ้านที่จะไปเรียนรู้ไปดำเนินการช่วยกันตรงนี้นะครับ เราทำยังไงดีครับ
ครับ ก็คือส่วนมากเราจะใช้การหมุนเวียนกัน
อ๋อครับ
นะครับ คือถ้าที่ลำนุ่นเนี่ยมีการทำกิจกรรมในเรื่องจะ ก่อสร้างบ้านเนี่ยเราก็จะไปไปเชิญจากชุมชนสิบโครงการนำร่องเนี่ยมาร่วมกัน
อ๋อ ครับ
มาดูร่วมกัน แต่ถ้าเราไปช่างจ้างช่างด้านข้างนอกเข้ามาเนี่ยถ้าเขาทำแล้วเขาก็ไปเลย ปัญหาที่เกิดขึ้นเราก็จะไม่ได้รับรู้
อ๋อ
แต่เรามีชุดสาธารณูปโภคที่ลงไปทำเนี่ยเราจะรู้เลยว่าปัญหาลำนุ่นที่มันเกิดอะไรขึ้น
ครับ
พอต่อไปชุมชนอื่นที่ทำโครงการบ้านมั่นคงเนี่ย
อืม
เราก็จะเห็นเลยว่าอ๋อตรงนี้นะมันเคยมีปัญหาที่ลำนุ่น
ครับ
การแก้ไขคือแก้ไขแบบนี้
อืม
เราจะใช้ งบประมาณด้านสาธารณูปโภคที่ด้านทาง ภาครัฐที่สนับสนุนมาเนี่ยนะฮะใน
อ๋อครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้านที่ในสิบโครงการเนี่ย
อืม
แต่แต่จริงๆแล้วชาวบ้านก็จะใช้ตามความเป็นจริงนะครับ
อืม ครับ
คือเราคิด เผื่อชุมชนอื่นที่ว่าเดือดร้อนกว่าเราในอนาคต
ประเด็นนี้สำคัญมากนะฮะ
อืม
คือตอนที่เราจัดเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่มีพี่น้องแค่สิบชุมชนที่มีความเดือดร้อนนะฮะ
อืม ครับ
มีชุมชนพี่น้องที่เวลาพี่นึกหรือว่าพี่สมชายหรือว่าบุญอ้อมมาเนี่ยพี่น้องในเครือข่ายมากมายเลยฮะมีปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัย
อืมครับ
เพราะฉะนั้นไอ้กระบวนการที่เราพยายามที่จะจัดให้ชาวบ้านมาเจอกันร่วมทำงานกันเนี่ยมันเป็นกระบวนการสร้างสำนึกใหม่
ครับ
ที่ไม่ใช่บอกว่าใครเอาเงินมาเท แล้วฉันต้องได้แล้วฉันต้องทำเพราะนั้นถ้าพี่นึกจะวางผังตัวเองบ้านให้ฉันถนนฉันที่จริงใช้สิบเซนพอแต่พี่นึกบอกฉันอยากได้แข็งแรงสิบห้าเซนแต่สิบห้าเซนนั้นหมายถึงอะไรหมายถึงเงินที่จะไปช่วยพี่น้องชุมชนอื่นๆได้อีก
อ๋อ ครับ อืม ครับ
เขาเห็นกันว่าโอ้ตอนนี้นะมีชุมชนคลองเป้งถูกไล่รื้ออยู่นะมีชุมชนสอพัทยาถูกไล่รื้ออยู่นะมีชุมชนที่เกษตรสามัคคีที่โคราชถูกไล่รื้ออยู่นะเวลาเราจัดอย่างนี้ชาวบ้านเห็นกันเมื่อชาวบ้านเห็นกันชาวบ้านจะเข้มงวด
อืมครับ
ต่อการทำงานของตัวเองมากนะ
อืม กระบวนการออมเงินแล้วก็การใช้เงินกู้เพื่อที่จะผ่อนบ้านนี้นะครับ มีความซื่อสัตย์ขนาดไหน
คนจนเท่านั้นที่จะมาใช้สินเชื่อของพอชในการเรื่องที่อยู่อาศัย เพราะเราเองเราไม่มีหลักหลักประกันหลักทรัพย์อะไรที่จะไปกู้ธนาคารอะไรใช่ไหมคะ
ครับ
ตรงนี้ก็คือ
อืม
เป็นการดูแลช่วยเหลือกันมากกว่าในด้านสินเชื่อ ถ้าเกิดมีปัญหาส่งไม่ได้เนี่ยเราส่วนมากเราจะลงไปพูดคุย เราก็จะบอกเราไม่ได้ลงตรวจสอบ แต่เราอยากรู้ปัญหาของคุณข้างในว่าคุณมีปัญหาอะไรในการที่ส่งไม่ได้
ครับ โอ้ ครับ
ถ้าตรวจสอบนี่ก็คืออาจจะมาจากหลาย
อืม
ๆ ที่ในสิบโครงการนำร่องเนี่ยก็จะมาช่วยกันดู
ครับนอกจากสิบแห่งที่ว่านี้นะครับเรากำหนดจุดเป้าหมายต่อไปนะครับว่าตรงไหนบ้างครับ
คือมีงบประมาณที่ที่ทางรัฐบาลทางท่านรัฐมนตรีเนี่ยนะครับอนุมัติมาที่ก้อนหนึ่งคือเงิน ยี่สิบ ล้านสำหรับที่จะ
ครับ
พัฒนากระบวนการชุมชนเมืองเนี่ยนะฮะปัจจุบันเนี่ยนะครับเรา ลงไปประสานงานกับเมืองเทศบาลต่างๆเนี่ยนะครับห้าสิบ
ครับ
เทศบาล ผมเข้าใจว่าสัก สามสิบ เทศบาลพร้อมที่จะเซ็นสัญญาความร่วมมือที่จะแก้ไขปัญหา เรื่องบ้านเนี่ยนะครับกับทาง
ครับ
กระทรวงกับทางสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนได้เวลาลงไปก็จะพาชาวบ้านสำรวจกันทั้งเมืองเลย
อืม ครับ
อย่างรูปที่เห็นเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นภาพรวมของทั้งเมืองว่าตอนนี้เมืองอุตรดิตถ์เมืองอยุธยาเมืองอุดรเมืองอุบลเมืองร้อยเอ็ดสารคามมีชุมชนที่เป็นผู้มีรายได้น้อยจริงๆอยู่เท่าไหร่กันแน่
อืม ครับ
พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเราสามารถสร้างกระบวนการที่จะให้เขาทำเหมือนกับโครงการนำร่องได้ว่าอย่างเช่นที่โคราชมีชุมชนอยู่ห้าสิบสามชุมชน
อืมครับ
เราชวนชาวบ้านทั้งห้าสิบสามชุมชนมาคุยกัน ว่าในชุมชนของเขามีมีผู้มีรายได้น้อยมีผู้เช่าอยู่เท่าไหร่มีใครอยู่เท่าไหร่ที่เป็นผู้ยากลำบากปรากฏว่าเขาก็กำหนดออกมาว่า เออมีชุมชนที่เดือดร้อนจริงๆเลยตอนนี้เก้าชุมชน
อืม อืมครับ
พอเก้าชุมชนปุ๊บเขาห้าสิบสามเนี่ยนะ พากันไปช่วยสำรวจชุมชนเก้าชุมชนนี้เลย
อืม ครับ
ชุมชนที่มีอยู่ในประเทศไทยเนี่ยมีประมาณ สี่ถึงห้าพัน ชุมชน
ครับ
พอช.และกระทรวงคงไม่ทำหมดจะทำไปช่วงสี่ปีหลังจากนั้นเราจะถ่ายโอนงานตรงนี้ให้ท้องถิ่นเพราะกระบวนการเรียนรู้เนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วครับ
อืม ครับ
ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนที่ตามขบวนการที่จะเสนอเรื่องเข้าสู่การประชุมของคณะรัฐมนตรีนะครับ
ครับ อืม
ก็รอความเห็นจากสำนักงบประมาณสภาพัฒน์แต่ก่อนหน้านี้นะฮะ
ครับครับ
ทางพอช.และกระทรวงเนี่ยผมก็มีนโยบายคุยกันแล้วว่าเราเชิญเครือข่ายองค์กรชุมชนเทศบาลต่างๆเนี่ย
อืม
ทั่วประเทศเนี่ยฮะมาคุยกันที่ศูนย์วัฒนธรรม
ครับ
ว่าเรามีความชัดเจนเพราะเริ่มต้นจริงๆแล้วตอนแรกชุมชนไม่ค่อยมั่นใจว่าเออรัฐบาลหรือพอช.เนี่ยเอาจริงกับโครงการนี้ไหมจะมีความมั่นคงจริงไหมแล้วจะให้เช่าเนี่ยมันจริงไหมหรือจะแกล้งเฉยๆหรือจะฟ้องหรือไล่อะไรเราก็มาทำสัญญาประชาคมกันเลยว่า
ครับ อืม ครับ ครับ
พอช.และกระทรวงโดยเฉพาะตัวผมรัฐบาลมีความจริงใจโครงการเป็นยังไงท่านจะทำยังไงไปเสนอมา
อืม ครับ
ก็ให้เขาไปเริ่มมาเขาก็มีความมั่นใจมั่นคงมากขึ้นนะครับตอนนี้ก็เหลือผมคิดว่าคงอีกไม่นานนะฮะ
ครับ
ก็คงจะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่ออนุมัติโครงการนี้
อ๋อ
ให้ขยายต่อ
ผมว่าตรงนี้นะครับก็ดีเป็นการสร้างชุมชนที่เข้มแข็งอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับในการที่ชาวบ้านจะรวมตัวกันแบบนี้นะครับ
ครับ
ต้องขอบพระคุณวิทยากรทุกท่านนะครับวันนี้อุตส่าห์มานั่งร่วมสนทนาได้น้ำได้เนื้อเยอะเลยนะครับเดี๋ยวนะครับวันอังคารหน้านะครับเรายังมีเรื่องดีๆที่น่าสนใจนะครับตอนนี้พักครู่เดียวก่อนครับ
ครับ
สวัสดีค่ะกลุ่มเสื้อผ้าตำบลคลองลี่ยินดีต้อนรับนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าตำบลคลองลี่ก็มีทีเด็ดอะไรทำไมถึงได้เป็นชุมชนคนแกร่งขอเชิญมาทางนี้เลยค่ะแต่อย่าดังๆนะคะ ข้างในกำลังเดินแฟชั่นกันอยู่ค่ะ เชิญค่ะ
ชุมชนคนแกร่งวันนี้นะครับ จะได้ดูแฟชั่นโชว์เทรนด์ใหม่ล่าสุด ชักอยากเห็นนางแบบตัวจริงแล้วสิครับ โอ้ หน้าตาเอาจริงเอาจังมากเลยนะครับ ยิ้มหน่อยสิจ๊ะสาวๆแหมมีเสื้อผ้ามากแบบจริง ๆ เลยนะครับ ทั้งชุดไทย ชุดนอนและนี่ชุดทำงาน เป็นฝีมือกลุ่มตัดเย็บเสื้อผ้าตำบลคลองรีเขาละมีเครือข่ายที่รวมตัวกันรับตัดเย็บเสื้อผ้าสำเร็จรูปกว่า ห้า อำเภอในจังหวัดสงขลานะครับ และมีตลาดอยู่ตามหมู่บ้านต่างๆ มากมาย ขายไม่แพงด้วยนะครับ ถ้าอยากรู้ว่าสินค้าตัวไหนกำลังอินเทรนด์มากที่สุดตอนนี้ ดูนี่ เอวสามสิบแปดกำลังฮิตสุดๆครับ
เสื้อผ้าชุดนี้อินเทรนด์สุดๆเลยค่ะ เบอร์สามสิบแปด
เห็นอย่างนี้แล้วพ่อบ้านจะโอบเอวไหวไหมครับเนี่ย
ดูแล้วนะคะดูแล้ว เนี่ยค่ะขายดีไปแต่น้ำเททาเลยค่ะ
ถ้าอยากรู้ว่ากลุ่มเขามีบริการตัดเย็บเสื้อผ้ากันอย่างไร ต้องทำยังไงนะครับ
ถ้าอยากจะรู้ว่ากลุ่มตัดเย็บเสื้อผ้าตำบลคลองลี่เขามีการบริหารจัดการอย่างไรนะคะ เชิญชมได้รายการชุมชนคนแกร่งทางช่องห้าเวลาห้าโมงครึ่งนะคะทุกวันอังคารค่ะดูไหมคะสวยไหมคะ
สร้างความเข้มแข็งของสังคมจากฐานราก ด้วยพลังองค์กรชุมชนและประชาสังคม โดยสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน องค์การมหาชน
WATCHDOG บอกข่าวเฝ้าระวังฟังประชาชน